นี่1คะแนนครับ1คะแนน เช็คทีละมุมนี่ไงเอาไป1หัวโอ้โห
One enemy remaining.
โอ้
Ah, não.
what โอ้ เวอร์
Peraí, peraí. Não, não, tu matou o hack, feio, na moral.
เวอร์ จัด ไอโยผม ZzMan เองนะครับและคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาทายแรงค์ในเกม VALORANT กันเหมือนเดิมนะครับกติกาการเล่นก็ง่ายมากๆครับเส้นทางลูกผู้ชายเหมือนเดิมครับทายถูกได้1คะแนนทายผิดไม่ได้คะแนนครับหรือได้0คะแนนไปนั่นเองนะคือในเว็บนี้เนี่ยเขาจะให้ทายถูกได้100 point มั้งครับทายผิดทายเฉียด1 rank ได้50 point นะแต่ว่าเราไม่เอาแบบนั้นครับเราเส้นทางลูกผู้ชายนะทายถูกก็ได้1คะแนนไปครับทายผิดก็ได้0คะแนนแค่นั้นครับไม่ต้องมาทายแรงชงแรงเฉียดอะไรทั้งนั้นครับและแน่นอนครับว่ามีแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมแบบนี้เนี่ยผมขอแนะนำแว่น All Star รุ่น SPITFIRE ที่ผมใช้อยู่นะครับแต่เปลี่ยนเลนส์นะครับเป็นเลนส์ AMBER สีเหลืองทองแบบนี้นะช่วยตัดแสงจากหน้าจอคอมได้ถึง 78% เลยนะครับและถนอมสายตาด้วยขุมพลังของ Retina X AMBER นะครับคือหลายคนเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ค่อยชินนะครับเพราะว่าด้วยความที่เลนส์มันเป็นสีเหลืองทองนะพอใส่ไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ชินเองครับผมเนี่ยก็ใส่มาเรื่อยๆก็ชินนะแรกๆก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะและอย่าลืมนะครับใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด100 บาทเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ เจ็ตด่านนี้นะครับเล่นได้อยู่นะครับทะลุเข้ามาที่แซนนะครับด่านไฟเจอร์นะ ยังไงครับยิง อุ้ยโอ้โหโอดินนั่งยิงแบบนี้แล้วโอ้ยไม่รู้ตัวเหรอ น้องไวเปอร์ไม่รู้ตัวนะครับนี่เหม่งกระบาลก็ให้แล้วเหมือนจะโดนจุ๊บเหม่งกัดคอด้วยแล้วนี่โอ้โหอยากจะถือแฟดมากๆครับเลน่าอยากจะถือแฟดมากๆก็โดนไปนะคิว จอย
One enemy remaining.
แรงอะไรวะเนี่ย ทำไมเขามั่วทรงกันจัง เหลือคนสุดท้ายครับเป็นเจสยังไง เหมือนเจสจะเปิดประตูมานี่โอ้โหเก็บเอสเฉยเลยครับ น่าจะประมาณแรงนี้แล้วกันเนี่ย ผม แรงนี้แหละผมว่า หรือว่าแรงต่ำสุดวะ แรงนี้แหละ แรงซิลเหรอ What แรงซิลทำไมมั่วทรงจังวะคือจากคลิปที่แล้วเนี่ยแรงซิลแม่งโคตรเก่งเลยเว้ยแรงซิลนี่แบบวางเป้าเป๊ะเป๊ะอะแต่พอมาแรงซิลแรงนี้คือแบบ มั่วจัดคือแบบว่าอันนี้คือส่วนศูนย์รวมอะไรเนี่ย <laughs> แรงซิลแบบว่าเหมือนมีทุกแรงอะทุกแรงอยู่ในแรงเนี่ย ไปครับคลิปต่อไปนะยังทายไม่ถูกนะคลิปแรกผ่านไปครับมาคลิป2 smoke ปิดไว้ครับกับ Sheriff วาง spike แล้วนะอัพดับขึ้นไปเช็คก่อนหนึ่งทีโอ้ยมีเชิงมีเชิงอุ้ยโอ้โห หลวงปู่เข็มไปก่อนหนึ่งทีฟินิกผีออกมาจังหวัดเหมือนไม่เห็นแล้วนะครับ เข้ามาใกล้นี่เหม่งกระบาลเข้าให้ดีเป็นครัชเลยนะครับ อุ้ยชนะลาวโบนัสด้วยเนี่ย เชิงหนามแบบนี้เอาไป diamond นี่1คะแนนครับ1คะแนน ผมว่าเลยต้อง Diamond คิดเวลาครับมาแล้วครับ เปิดหัวได้สวยว่ะ คลิปนี้เปิดหัวได้สวยว่ะคลิปต่อไปครับ
तो एक मिनट पे होगा।
เศษด่านไอซ์บ็อกเล่นได้นะด่านไอซ์บ็อก มีโยรู้นะครับ มีเลน่านะฝั่งนู้นเป็น
जेट इधर चढ़ के बैठा हुआ
comp ปกตินะคิวจอยกดคู่กับเศษมาแล้ว2 duelist แล้วเหมือนจะ วาง spike วาง
ये देख,
spike ทำไมนะครับเหมือน
वापस नहीं मरा।
इसी के लिए तो जिगल दिया था।
จะเป็นออเปอเรเตอร์อยู่ที่ mid Operator อยู่ที่ mid น้องเศษว่าไง น้องเศษ snap ไป snap ไปดู ค่อยๆ tap
Last player standing.
มัวจัด
Spike down, attacker spawn.
แล้วเหลือออเปอเรเตอร์ เจ็ตคนเดียวให้ดูใครเนี่ยให้ดูเจ็ตตัวนี้เหรอ มาเลยครับ15 15 เอาไปก่อนครับ
अच्छा मैंने उसका ऑफ मिस कराया था, पर वो अभी आ गया बीच में, तो अभी कोई लग गया।
1 ตัว เจ็ตล่วงไปก่อน1 ที ยังไงครับเข้ามาโอ้โหแอตตาล่วงตามไปและตัวที่3 คิวจอยน้องหมวกเขียวก็
भाई ये लोग की फटी
अंदर से आएगा,
ล่วงไปเลน่าก็ล่วงไปอีก1 ตัวครับเก็บมา 4 kill ยังไงครับ
इधर से आ रहा है सामने से। हाँ इधर इधर ही है, अंदर ही है।
เหลือตัวเดียว ตัวเดียว เปลี่ยนปืน ก่อนครับ
मेड आ सकता है वैसे, उधर ही था।
น้องเสกอยู่ไหนเนี่ย ไม่ทัน นะ
टाइम नहीं है। जा जा मिड
เดี๋ยวจะไม่ทันนะกด dash เร็ว
10 seconds left.
กด dash
जा जा जा, हो जाएगा कोई है, टाइम है।
เออ โอ้โหอันนี้ map patch ไหนวะเนี่ย patch ไหนวะมีกล่องตรงนี้นะ ตอนนี้ไอบ็อกถูกถอดออกจากใน rank มาแล้วนะครับอันนี้น่าจะแบบเป็น patch เก่าโคตรๆอ่ะ จะมาไหมครับที่ mid วางเป้ารออยู่ มังกรตัวนี้เคียวกุด ยังไงลุ้นการเก็บ ace ไหม ace ครับโอ้โห น้องเศษยิงไป120ดิ easy ด้วยโอ้โห พิมพ์ easy ด้วย
इजी लिख रहा है देख।
โอ้ปากแซบเอาเรื่องนะ
क्लिप रिकॉर्ड करना है क्या?
พิมพ์ easy เลยครับท่านผู้ชม
भाई
easy อะไรวะเกมอย่างตึง10-9นี่ easy ตรงไหนวะแม่งเกมโคตรตึงบอก easy นี่ไง เอาละอยู่ที่ rank ไหนเด้ ผมคิดว่าน่าจะ Plat นะสำหรับผมอะ Diamond ก็น่าจะถึงอยู่แต่จากจังหวะน้องเศษเมื่อกี้ ตาม Diamond อีกตาปะ Diamond แหละหรือว่า Plat วะ Diamond แหละ โอ้โหมาเลยครับ3คลิปถูกไป2แล้วครับได้2คะแนนแล้วนะใครทาย Diamond ครับ ใครทาย Diamond บ้างโห ไปดูคลิปต่อไปเลยดีกว่าครับ มาคลิปที่4ครับ
Last player standing.
อันนี้โชว์ปฏิหารนี่ปะเนี่ย มีของเยอะนะเหมือนเห็นครับมาหลัง1ตัวดิ เจาะกระโหลกเลสเข้าไปก่อนแล้วชุบเลยครับแบบนี้มีโอกาสเก็บเอสนะครับ เศษชุบเลสขึ้นมาครับแล้ว
Spike planted.
ยังไงมีล็อกดาวน์นะ จะใช้ไหม แต่ไม่โอกาสชนะยากว่ะถ้าโดนโถมก็ตายอยู่ดีนะปืน4กระบอกสู้1กระบอกครับ ไหลเข้ามา โอ้โหเนียบอยู่ว่ะเช็คทีละมุมนี่ไงเอาไป1หัวโอ้โห
One enemy remaining.
โอ้
Ah, não.
what โอ้ เวอร์
Peraí, peraí. Não, não, tu matou o hack, feio, na moral.
เวอร์ จัด มึงแรงอะไรนี่ ดู เนี่ย เฮ้ย
Caralho.
เออ
Ah, não. Não, não, peraí, peraí.
แรงอะไรเนี่ย
Não, não, tu baixou o hack, feio. Na hora.
ไม่ใช่แรงซิลเหรอ ผมก็เคยเห็นอย่างนี้ในแรงซิลนะ เอาไปอิมไป อิมมา บราโวบราโว โอ้ มาครับ4คลิปถูกไป3 4คลิปถูกไป3นะครับผม ไปคลิปต่อไปครับ คลิปที่5นะ
아군이 한 명 남았습니다.
อุ้ยโอ้โหเจอเจ็ตกระถาดาวกระจายให้เล่นมาฟินิกซ์ด่านนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าเหม่งกระบาลเจ็ตไปได้ก่อนเหม่งกระบาลโอ้โหเก็บโยรุไปได้ก่อน1ตัว เหลือ2-1นะครับมีฮิลนะมี ultimate ด้วยอาจจะต้องใช้นะครับ อาจจะต้องโอ้โหแต่ไม่จำเป็นหรือเปล่าแบบนี้ ฮิลตัวเองก่อนครับโอ้โหทรงพระเจ้าคมเก็บพ่อไปได้แล้ว มี ultimate นะไอ้หนุ่มใช้เปล่า นี่ไงลานิดแบ็กไปก่อนครับวิ่งวิ่ง วิ่งไปเก็บโอ้โหไม่ถึงนะดิ ไม่ถึง spike ด้วย ค่อยๆทำผมว่าน่าจะอยู่ตรง spike นี่แหละมาแล้วครับ ถ้าเป้ามา นี่โอ้โหอยู่มุมดีมุมเช็คเลย ไม่สพงเซอร์ไพรส์หน่อยวะ เอาเรื่องนะแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะประมาณ Diamond แหละ โก ไม่เป็นไรโกก็โก มาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะกด Phoenix มาด่านนี้ ไปดูคลิปต่อไปครับ
They're both on right here. Oh, never mind.
There's
You're dead.
one on your right.
อุ้ย โอ้โหนั่งยิงมาเลยเหรอ
He's my Vandal.
To your right. To your right.
สโมกก็เก็บปืนตามตาโอ้โห
Oh my god, that was so.
You're just better, bro. You're just better.
โอ้โห
Oh my god, Omen.
You're just better, bro.
เอาเรื่องนะ
It was because I bought a. That was so.
ขอดูอีกรอบได้ปะ
There's one on your right.
แล้วมันมานั่งยิงจังหวะ นี้
He's my Vandal.
To your right. To your right.
โอ้
Oh my god, that was so.
You're just better, bro. You're just better.
Oh my god, Omen.
เมื่อกี้พ่อเสื้อเหลืองเลยดูดิ พ่อเสื้อเหลืองรอ TP แล้วทุกคน ดู รอ TP แต่ไม่กด
Better, bro. You're just better.
นี่อ่ะ
Oh my god, Omen.
น่าจะโลด้วย ประมาณ80
It was because I bought a. That was so cool.
ทำไมผมรู้สึกอยากกด Diamond จังวะ หรือว่า Plat วะกด Plat ปะ อิมบ่ ไม่ได้อยู่ในหัวผมเลย ไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยจริงๆมาครับผมได้กี่คะแนนวะผมได้3ป่ะผมจำไม่ได้ละโอ้โหความจำสั้นเหลือเกิน ZzMan 6คลิป ผมน่าจะถูกไป3ป่ะจาก6คลิปอ่ะอันนี้ไม่ต้องไปนับนะครับน่าจะถูกประมาณ3นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันต่อ ถ่ายกันเรื่อยๆครับอุ้ย skill บุ๋งบุ๋ง skill บุ๋งบุ๋งตู้ปลา
这关我屁事你！
เจาะกระบาลบิมไปได้ก่อนโอ้ย โอ้ทรงพระเจ้าคมครับเล็กยิงพี่ทำไมเนี่ย
按告宝枪，
ผมพูดอะไรออกไปอะ
<laughs> 哎，是在我们家 CT 那里。
มาแล้วครับอุ้ย
哦，
เวอร์
JT 你是挂吧？JT。
อ๋อ อยู่ก็ตัดอย่างนี้เลย นี่ไง มาเชลไปหนึ่งหัวสองหัวเด้
牛逼！哦
สองหัวก็เต้าคู่จานแดง
啊！
โอ้ตัดอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไร เขาดูที่ฝีมือไวเปอร์ด่านนี้ ใครเขาสรรหามาเล่นนะ เอาไปอิม โกใช่เหรอ rank Gold เขายิงกันแบบนี้เหรอเฮ้ยทำไม rank Gold สมัยนี้เขาแบบคมจังวะ ฝึกกับเสมอบ่อยปะนี่สงสัยต้องปะทะกับเสมอบ่อยอะครับ มาพี่ต่อไป อุ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ มาครับสกายด่านอะไรวะด่านไอ้บล็อกจุ๊บเหม่งไปเช็คไม่เจออะไรนี่ไง เอาหัวเลน่าเอาหัวเลสไปด้วยแล้วกันครับเข้ามานี่ครับโอ้โห วิเคราะห์ยากอยู่นะคลิปมันสั้น10 วิเองอะสกาย ดูจากตัว คอมปกตินะครับเลสด่านนี้ก็ใช้ได้นะมันมีที่โดดให้เล่นอะแต่กดแอตตามาด่านนี้ดิ กดแอตตามาด่านไอบล็อกอะไม่มีใครที่ไหนเขาทำกันหรอกนอกจาก rank Plat อะ Diamond มันยังกดแอตตามาด่านไอบล็อกอีกเหรอเหลือจะเชื่อทุกคน Diamond น้อยกดแอตตาด่านไอบล็อกเขาแบบว่าแผนไหนนี่ไปจดสูตรใครมา นี่ครับโอ้โห ซัดหัวเลน่าไปได้ก่อนแล้วโอ้โหเฮ้ย โดนพารานอยแต่เอาเรื่องนะ ยิงตัวหนึ่งมีแดดรออยู่ในหลังสโมกนะครับ เข้ามานี่ครับเหลือตัวหนึ่งเก็บเอสเปล่า เก็บเอสหรือเปล่า แดดไปแล้วเก็บเอสหรือเปล่า
Go, go, go. Still there, still there.
หวานคมครับเก็บเอสขอดูใหม่ได้ไหม นี่ไงมันเหมือนโดนพายนะครับเลน่าและมาเซตอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าโดนนี่โอ้โหจังหวะทานเฟอร์เข้าไปทะลุสโมกพอดีครับ และนี่ออนด่านนี้เหรอ นี่ออนด่านนี้ เล่นได้เหรอไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
Flank.
วางเป้าโอเคนะครับ
Go, go, go. Still there, still there.
แต่จังหวะนี้ผมเอาไปเขียว แรงโกเหรอ ทำไมแรงเนี่ยมันเก่งกันจังวะ แรงล่างๆเนี่ยนี้เขาแบบว่าทรงพระเจ้าคมกันจัดๆอะเอาเรื่องนะจาก9คลิปผมถูกไป3ป่ะถ้าจำไม่ผิดอะถูกไป3มั้งจาก9คลิปนะครับที่เราดูกันมาครับใช่ปะวะ ใช่ดิผมถูกไป3มั้งน่าจะ3นะ <laughs> ผมลืมไปแล้วเนี่ยผมมัวแต่แบบดูมันจัดแต่ยังไงเดี๋ยวคนตัดขึ้นคะแนนให้ผมหน่อยนะไอแฟดขึ้นคะแนนตรงนี้เลยนะว่ากูได้เท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับใครได้เท่าไหร่กันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะว่าได้กี่คะแนนกันบ้างนะกับเส้นทางลูกผู้ชายนะครับที่วัดกันไปเลยนะตอบถูกก็ได้1คะแนนครับตอบผิดก็ได้0คะแนนไม่ได้คะแนนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสนับสนุนผมได้นะครับโดยการกดสมัครสมาชิกหรือ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย